สวัสดีครับผมบิมซ่า
โบทาลุย
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับโบ
วันนี้นะคะเราก็จะพาน้องๆไปรู้จักกับวิธีการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าค่ะ โดยเราจะพาน้องๆไปรู้จักวิธีการในการใช้พลังงานทดแทน และวิธีที่จะประหยัดค่าไฟฟ้า ซึ่งน้องๆทุกคนนะคะ สามารถนำไปปรับใช้กับที่บ้านได้ค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่บีมรู้ไหมว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีการใช้พลังงานไฟฟ้าทดแทนอะไรบ้าง
อืม มันมีอะไรบ้างนะ
เอ้า งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกับน้องๆเลยค่ะ ไปค่ะ
ไป โห ที่นี่ไหนครับโบ
โถบีม ก็ดาดฟ้าอาคารเซนต์ปีเตอร์ที่เราเรียนกันนี่ไง แล้วนี่ไงเห็นไหม นี่แหละพลังงานไฟฟ้าทดแทนของโรงเรียนเรา รู้จักหรือยังคืออะไร
อ๋อ แผงโซลาร์เซลล์ พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นี่เอง เอ๊ะ แล้วว่าแต่โรงเรียนของเราเนี่ยมีแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดกี่แผงเหรอ
หืม น้องๆตั้งใจฟังนะคะ โรงเรียน ASSUMPTION THONBURI ของเรา มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยกันสองอาคารคือ
อาคาร ASSUMPTION จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ แผง และอาคารเซนต์ปีเตอร์ จำนวน สองร้อยหก แผง รวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบหก แผง สามารถช่วยโรงเรียนประหยัดค่าไฟได้เฉลี่ยปีละ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดหกเก้า กิโลวัตต์ฮาว หรือคิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ บาทต่อปี นอกจากนั้นนะคะน้องๆ โรงเรียนของเรายังมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วโรงเรียนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าส่องสว่างในโรงเรียนจำนวน ยี่สิบห้า ต้นรอบโรงเรียน แล้วก็ยังมีระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติจากพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะ รวมแล้วเนี่ยสามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งห้า กิโลวัตต์ฮาว หรือคิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาทต่อปี
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอ๊ะ ว่าแต่เราเห็นหลอดไฟแปลกๆที่อาคารราฟาเอลด้วยแหละ มันคล้ายๆหลอดฟลูออเรสเซนต์นะ แต่มันเล็กกว่าแปลกๆอ่ะ
นั่นแน่ นอกจากจะหล่อแล้วเรายังเป็นคนช่างสังเกตอีกนะเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกับน้องๆเลย ไปกันค่ะ นี่ไงที่บีมพูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละ มันคือหลอดไฟอะไรเหรอโบ
ไอเนี่ยเขาเรียกว่าหลอดไฟ แอล อี ดี
อืม แอล อี ดี นั้นมันดียังไงอ่ะ
โอ้โห หนูบีม ไปอยู่ไหนมาคะ น้องๆเขายังตอบกันได้เลย ใช่ไหมคะน้องๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง
อย่างแรกเลยนะคะ หลอด แอล อี ดี จะประหยัดพลังงานไฟฟ้ากว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ถึง สาม เท่า นอกจากจะประหยัดพลังงานไฟฟ้าแล้ว ยังไม่มีส่วนประกอบของสารปรอทที่เป็นมลพิษกับโลก แต่เป็นมิตรกับโลกแบบสุดๆ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คืออายุการใช้งานค่ะ อายุการใช้งานจะยาวนานสูงสุดถึง หนึ่งแสน ชั่วโมงเชียวนะ ซึ่งหลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยใช้ได้สูงสุดแค่ หนึ่งพัน ชั่วโมงเอง
โห ดีขนาดนี้กลับไปเปลี่ยนที่บ้านดีไหมเนี่ย เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ งั้นแสดงว่าทั้งตึกราฟาเอลนี่ก็เป็น แอล อี ดี หมดเลยล่ะสิ
ใช่แล้ว น้องๆ คะ อาคารราฟาเอลของโรงเรียนเราได้ทำการเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าเป็นหลอด แอล อี ดี จำนวนทั้งสิ้น สองพันหกสิบสอง หลอด สามารถประหยัดค่าไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสองจุดสอง กิโลวัตต์ฮาว หรือคิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ ห้าแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดแปดหก บาทต่อปี เป็นไงล่ะ อึ้งไปเลยดิ โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนสีเขียวชัดๆ สุดยอด
แต่เราว่าโบลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะ
ไม่มีทางไม่มีอะไรที่เราจะไม่รู้ มาเลยโบรู้ทุกเรื่อง
โบรู้จักนโยบายเป้าหมายและมาตรการการอนุรักษ์พลังงานของโรงเรียนเราปะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าอธิบายให้ฟังของน้องเองน้องครับน้องรู้หรือเปล่าว่าทางโรงเรียนของเรานั้นได้มีการกำหนดนโยบายเป้าหมายและมาตรการการอนุรักษ์พลังงานไว้ในประกาศของโรงเรียนในแต่ละปีการศึกษาด้วยนะเช่นการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้นวัตกรรมและการบูรณาการการเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์พลังงานไฟฟ้านอกจากนั้นยังตั้งเป้าหมายที่จะลดการใช้ไฟฟ้าลงร้อยละสองต่อปีอย่างต่อเนื่องทุกปีเลยนะ
เดี๋ยวนะร้อยละสองต่อปี และทำทุกปีเลยเหรอ โห ถ้างั้นอีกห้าปีข้างหน้าก็ต้องลดการใช้ไฟฟ้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยดิ
ถูกต้องแล้วจ้ะหนูโบ
เอ๊ะ ว่าแต่แล้วทำไมต้องโรงเรียนต้องออกนโยบายแบบนี้ด้วยล่ะ
ท่านแน่นอกจากจะสวยแล้วยังเข้าใจถามด้วยนะเนี่ยเอาจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
เอ้า นึกว่าจะรู้
ไม่เป็นไรถึงเราจะไม่รู้เดี๋ยวเราพาไปหาคนที่รู้ได้เรื่องน้ำเรื่องไฟฟ้าเรื่องอาคารสถานีเนี่ยรู้เป็นที่หนึ่งในตองอูแน่นอน
หืม มีคนเก่งแบบนั้นด้วยเหรอ
แน่นอนไปไปกันเลยครับน้องๆครับตอนนี้เราก็อยู่กับมาสเตอร์เขมค่าจัดก้อนนะครับหัวหน้างานศูนย์การเรียนรู้พลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับเอ่อเดี๋ยวเราจะมาสอบถามมาสเตอร์กันนะครับว่าทำไมเราถึงต้องมีการตั้งนโยบายเป้าหมายและมาตรการการอนุรักษ์พลังงานนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมาสเตอร์ครับผมอยากรู้จริงๆว่าโรงเรียนของเรานั้นมีปัญหาอะไรทำไมถึงต้องมีการตั้งนโยบายเป้าหมายและมาตรการการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมครับ
ก็เอ่ออย่างนี้นะครับก็สืบเนื่องจากที่โรงเรียนเราเนี่ยมีจำนวนนักเรียนค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าประมาณ สี่พันเก้าร้อย กว่าคนนะครับรวมถึงบุคลากรแล้วก็ทั้งประเภทครูแล้วก็คนงานอะไรพวกเนี้ยนะครับรวมๆกันเนี่ยมันก็มันก็ตกอยู่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าคนทีนี้เนี่ยจำนวน ห้าพัน กว่าคนที่อยู่ภายในสถานศึกษาเนี้ยมันทำให้มีการใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับค่าไฟเราเมื่อก่อนเนี่ยก็ตกเดือนละล้านกว่าบาท นะครับมันก็ เริ่มมีการคิด นโยบายเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานขึ้นมาเพื่อที่จะ save ค่าไฟตรงนี้ครับลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีการตั้งนโยบายออกออกมาก่อนนะครับซึ่งนโยบายเนี่ยมันก็จะเป็นโครงใหญ่ ที่ที่ที่จะเป็นเหมือนกำหนดทิศทางแนวทางในการอนุรักษ์พลังงานนะครับทีนี้พอกำหนดนโยบายเสร็จเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการตั้งเป้าหมายว่า เป้าหมายในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย เรามีเป้าหมายอย่างไรซึ่งในในในเชิงของด้านพลังงานนะครับเราตั้งเป้าหมายว่าโรงเรียนเราเนี่ยจะต้องลดค่าไฟให้ได้ปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือปีนี้ปีหกสามใช่ไหมฮะ ก็คือต้องปีหกสามเนี่ยค่าไฟทั้งหมดต้องลด กว่ากว่าเมื่อตอนปีหกสอง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วพอปีหกสี่เนี่ยหกสี่ต้องลดลงมาจากปีหกสาม สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะลดต่อยอดกันลงมาเรื่อยๆอันนี้คือเป้าหมายนะครับที่ที่ทางโรงเรียนตั้งเอาไว้นะครับเอ่อ ที่น่าสนใจก็คือของการไฟฟ้าที่ตั้งไว้เนี่ยนะครับที่เคยไปสัมมนาอะไรพวกนี้นะครับ เขาตั้งเป้าไว้สูงกว่าเรา แต่เนื่องจากเราเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่นะครับ จัดอยู่ในข่ายของอาคารควบคุมพิเศษด้วยนะเพราะเราใช้พลังงานค่อนค่อนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งเป้าไว้ที่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี เท่านี้ก็เยอะแล้วสำหรับสถานสถานศึกษาขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ พอกำหนดเป้าหมายเสร็จก็ไปที่มาตรการ มาตรการก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเอ่อมันเป็นเหมือนวิธีที่ทำให้ถึงเป้าหมาย ซึ่งก็มีหลายอย่างครับ ตัวตัวมาตรการว่าเราจะมีวิธียังไงให้คนในองค์กรเราเนี่ยทั้งเด็กทั้งครูทั้งบุคลากรอื่นๆเนี่ยช่วยกัน save ค่าไฟนะครับ เช่นอาจจะปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ใช้สวิตช์กระตุก เปิดเฉพาะโซนที่จำเป็น หรือว่าใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานอื่นๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องไปดูในรายละเอียดมาตรการอีกทีหนึ่งว่าว่ายังไง นี่ก็แต่ปัญหาหลักๆก็คือว่าค่าไฟเราค่อนข้างสูง เราก็การ save cost ตรงนี้นะครับมันก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยอย่างเขื่อนเนี่ยมันบอกไฟฟ้าสะอาดก็จริง แต่ว่าเราต้องทำลายป่าถูกไหมเพื่อที่จะมีน้ำในเขื่อนแล้วก็มาผลิต เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา save การใช้ไฟฟ้าได้มันก็ลดการทำลายป่าไปในตัวประมาณนี้ครับ
ครับน้องๆก็ได้รู้แล้วนะครับว่าทางโรงเรียนของเรานั้นมีปัญหาหลักๆก็คือด้านบุคลากรกับจำนวนนักเรียนนะครับที่มียอดสูงมากทำให้ต้องมีการใช้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับไฟฟ้าเยอะครับวันนี้ก็ขอขอบต้องขอขอบคุณมาสเตอร์เขมภาพมากนะครับครับต่อไปนะครับน้องๆก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับมาตรการการลดพลังงานไฟฟ้านะครับ
ครับ ครับ
หนึ่ง ปิดไฟทุกครั้งเมื่อออกจากห้อง สอง ติดตั้งสวิตช์กระตุก หรือแยกสวิตช์ไฟ เพื่อเปิดใช้งานเฉพาะจุดที่จำเป็น สาม ดึงปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าออกทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้งาน สี่ ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ สิบหก องศา ห้า เลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีสัญลักษณ์ประหยัดไฟเบอร์ ห้า ซึ่งในตอนนี้สัญลักษณ์ประหยัดไฟเบอร์ ห้า ได้ขยายออกเป็นเบอร์ ห้า ระดับ หนึ่ง ดาว สอง ดาว และ สาม ดาว หก ไม่เสียบกระติกน้ำร้อนค้างไว้เป็นเวลานานๆ
เห็นไหมโบวิธีการในการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าแบบง่ายๆเนี่ยมีได้หลายวิธีเลยนะ
อืม เห็นแล้วล่ะ แต่เอ๊ะ มาตรการการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าของโรงเรียนที่บอกมาเนี่ย มันสามารถนำไปปรับใช้กับที่บ้านได้ด้วยนี่
ที่พูดอีกก็ถูกอีกจริงๆแล้วเนี่ยมาตรการในการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยสามารถนำกลับไปปรับใช้กับที่บ้านได้ง่ายมากเลยนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราต้องลงมือทำด้วยตัวเอง
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ช่วยกันในวันนี้ แล้วใครจะมาช่วยเราแทนล่ะ
อย่าลืมนะครับโลกจะสวยได้ถ้าเราทุกคนช่วยกันสำหรับวันนี้ผมกับโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ